สวัสดีครับแฟนฮานอยทุกท่านครับ วันนี้เรามาหาฮานอยวันที่สิบหกนะครับ วันนี้ชนกับหวยไทยของเรานะฮะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับวันนี้มี <coughs> เวลามีน้อยครับพอดี มาทำโรงทานที่ ร้อยเอ็ดนะครับ เดี๋ยวจะเอาของออกไปวัดแล้วนะครับ พอดีที่บ้านเขามีมีงานกันนะครับวัดวัดที่บ้านครับ ผลเมื่อวานออกนี่นะฮะ ออกได้แบบ น่ารักมากเลยนะฮะ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเข้า สูตร สองตัวล่างใหม่นะครับ หนึ่งกับเจ็ดนะฮะ มันออกบนล่างตัวเดียวกันแค่สลับกันแค่นั้นเองนะครับ ถ้าถูกถ้าซื้อบนล่างถูกก็ถูกคู่นะฮะ โอเคฮานอยวันนี้ วันที่สิบหกนะครับ เทียบกับหวย <coughs> ฮานอยเทียบไทยนะครับ ฮานอยเทียบไทยนะฮะ ก็คือ งวดที่แล้วก็ออกก็ออกตรงนะครับ สลับกันนะครับ แต่สูตรเก่าไม่เข้านะครับเมื่อวาน สูตรเก่าไม่มีเลยนะฮะ โอเค อันนี้วันที่สิบหกเนาะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งนะครับนี่ก็คูณด้วย สูตรเหมือนเดิมนะครับ เจ็ดแปดห้าสิบหกนะครับเจ็ดสองสิบสี่แปดหนึ่งแปด ได้หกสี่แปดนะครับ สองตัวเป็นศูนย์สองนะฮะ อีกฝั่งนี้ก็เป็น ห้าหนึ่งหกสี่แปดนะครับ หก เจ็ดศูนย์ สอง สามเจ็ด สอง ได้สามเจ็ดสอง สองตัวก็จะเป็นศูนย์เก้าอ่ามันก็มาศูนย์สองศูนย์เก้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์สองแล้วก็ศูนย์เก้านะครับ ไล่อะไรนะฮะขึ้นลงสองลงสองนะครับ ศูนย์สี่หนึ่งสองสองสอง ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ เก้าสองแปดสองครับ ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง หนึ่งเก้า สองเก้านะฮะ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด เก้าเก้า แปดเก้า ตัวไหนชนกันตัดออกนะครับเห็นแวบๆว่าน่าจะมีอยู่สองเก้านะฮะ ชนกับตัวนี้นะครับ แล้วก็ศูนย์ศูนย์นะครับ อ่าสามตัวเป็นหกสี่แปดและ สามเจ็ดสองนะครับ เมื่อวานศูนย์กับแปดไม่มีนะครับหลุดนะครับเมื่อวาน วันนี้ลองดูอีกทีนะครับ หมาเมน <coughs> เมมก็จะหมดละ โอเคเดี๋ยวทำสูตรใหม่เทียบนะครับ ครับ อ่าสูตรใหม่ได้ตัวนี้นะฮะเดี๋ยวจะวงให้นะครับมาเลขเดิมนะครับ ได้หลักแปดมาครับอ่าหลักแปดมานะครับ เห็นแวบๆว่าน่าจะมีนี่ฮะแปดสอง เก้าสองนะครับ สองเก้าเนาะ อ๋อเมมเต็มแล้วครับ อ่าท่านผู้ชมดูตามด้วยนะครับ เมมผมเต็มแล้วฝากช่อง